ห้า ราศีโชคใหญ่กำลังมา ดวงเฮงรับทรัพย์ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้า ราศีโชคใหญ่กำลังมา ดวงเฮงรับทรัพย์ ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง ได้โอกาสทำเงินจากกลุ่มคน สังคม มีคนคอยช่วยเหลือ ยิ่งสร้างสัมพันธ์ดีกับผู้คน ยิ่งได้รับโอกาสดีๆ แต่จะทำให้รายจ่ายเยอะด้วย ดวงนี้มีโชคลาภเรื่องเงินทอง หรือลาภปาก มีเกณฑ์ได้บ้าน ได้รถ กิจการ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีมิถุน การเงินมีโอกาสใหม่เข้ามา ใจจดจ่อหางาน สร้างเงินไม่หยุด จะพบความสำเร็จ ได้เงินเล็กๆ รวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ได้ทางได้งานพิเศษสร้างเงิน โชคลาภได้มาจากเด็ก คนอ่อนวัยกว่า งานได้เงินที่ขอ ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู เป็นช่วงต้องเร่งทำเงิน เพราะเริ่มต้นงานใหม่ หรือมีภาระเข้ามา ลองปรึกษาหาผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ถ้าติดขัดอย่าเพิ่งท้อให้พยายามต่อไป สักพักล็อกจะคลาย ได้รับความช่วยเหลือ ความจริงเปิดเผย บางดวงมีโชคดีเกิดขึ้น ได้ลาภจากเพศตรงข้าม ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร สร้างความมั่นคงจากเงิน ทรัพย์สิน มีช่องทางทำเงินจากหลายแหล่ง ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เหนื่อยก็สู้ มีการเริ่มแนวทางงานเงินใหม่ ผลตอบแทนเริ่มออกมา เหมาะกับการทำภาพรวมแผนการเงิน พี่น้องสังคมเพื่อนเก่า การเดินทางให้โชคลาภ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน มีเงินเข้าแบบอู้ฟู่ เพราะเก่งงาน การค้าใจกว้าง ใจถึง ซึ่งมีทั้งได้ทั้งเสีย ได้เงินเสียเงินจากการดูแลปกครอง บริวารหาเงินมาให้ แต่ก็ต้องดูแลให้พึ่งพาได้ กิจการทำกำไรดี ระวังเรื่องเทาๆ ดวงชาวราศีมีน มีโชคลาภในเดือนนี้ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสายเปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ